สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับดิฉันเนตรณดาจักษุสุวรรณในรายการคุยข่าวบรรณวิทย์นะคะแน่นอนเลยค่ะว่าวันนี้มีหลายเรื่องเลยที่เราจะต้องมาพูดคุยกันในสภาเองก็มีการซักฟอกของรัฐบาลในขณะเดียวกันอนาคตของทางพรรคก้าวไกลพรรคภูมิใจไทยนั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปติดตามกันดูรวมถึงในเรื่องของประเด็นตำรวจแน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าตอนนี้สั่งเด้งบิ๊กตำรวจแล้วแน่นอนว่าทุกๆเรื่องนั้นมันย่อมมีเหตุย่อมมีผล แล้วเรื่องทั้งหมดนี้จะดำเนินการต่อไปอย่างไรเราก็ต้องไปสอบถามเกี่ยวกับในเรื่องของผู้รู้ว่า พวกท่านนั้นมองเรื่องต่างๆนั้นเป็นอย่างไรแต่วันนี้ค่ะรายการคุยข่าวบรรณวิทย์นะคะออยเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ย ไปรู้ สองเรื่องด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งเหตุในการยุบพรรคการเมือง ที่เรียกได้ว่าคาราคาซังหรือเปรียบเสมือนกับมะเร็งร้ายที่กลืนกินในประเทศไทยเรารวมถึงในประเทศต่างๆที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยแน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าดูเหมือนกับเป็นเรื่องเล็กแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะเพราะว่าทางไทยพับลิสนั้นได้มีการสำรวจออกมาแล้วว่า ภายในช่วงแค่ยี่สิบกว่าปีนั้นประเทศไทยมีการยุบพรรคการเมืองไปกว่าร้อยกว่าพรรค เดี๋ยวเรื่องนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับดร.สติธร ธนานิติโชคซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะคือเรื่องพรรคการเมืองการยุบพรรคดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวประชาชนนะแต่เรารู้สึกว่าช่วงเนี้ย ยุบพรรคกันบ่อยมากเลยค่ะอาจารย์ก็เลยอยากจะขอสอบถามอาจารย์ค่ะว่า
อ๋อ
จุดเริ่มต้นของการยุบพรรค ทำไมถึงได้ยุบบ่อยแบบนี้
ครับ <laughs> อ่าก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก่อนครับว่า
ค่ะ
เวลาเราพูดคำว่ายุบพรรคอ่ะแล้วบอกว่าโอ้ยมียุบมากันแล้วเป็นร้อยพรรคเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมันมีสองคำครับในทางกฎหมายครับ
ค่ะ
คือยุบพรรคในความหมายที่ว่าคือการยุบพรรคจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตามกฎหมายปัจจุบันเนี่ยก็จะมีความผิดอยู่สัก สามกรณี
ค่ะ
หนึ่งคือเรื่องล้มล้างการปกครองสองคือเรื่องเป็นปฏิปักษ์กับการปกครองนะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นความผิดร้ายแรงก็เลยนำไปสู่การที่กกต.จะต้องนำเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยเพื่อสั่งให้มีการยุบพรรค
ค่ะ ค่ะ
นะครับกับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นความผิดที่มันเกี่ยวข้องกับการทุจริตการเลือกตั้งอะไรเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันจะมีอีกเซตหนึ่งครับที่เป็นเป็นเป็นความผิดที่สถานภาพสุดท้ายของพรรคการเมืองอ่ะจะเปรียบเสมือนว่าถูกยุบนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆในภาษากฎหมายก็ใช้คำว่าสิ้นสภาพครับ
ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นเรื่องที่พรรคการเมืองไม่สามารถดำเนินการได้ตามกฎหมายพรรคการเมือง
ค่ะ
นะครับอันนี้กกต.สามารถสั่งให้สิ้นสภาพได้เองเลย นะครับก็มันมันก็เลยทำให้ไอ้ตัวเลขที่มันเยอะๆเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องสิ้นสภาพครับ
ค่ะ
คือเช่นตามกฎหมายเนี่ยกฎหมายบอกว่าเป็นพรรคการเมืองเมื่อตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับภายในหนึ่งปีต้องมีสมาชิกให้ได้
อืม
ห้าพัน คนมีสาขาสี่สาขาเป็นอย่างน้อยกระจายในสี่ภูมิภาค
ค่ะ
มันจะมีหลายกรณีที่พรรคการเมืองเขาตั้งพรรคขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เขาก็หวังแค่เพียงว่าจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับแต่พอ ล้มเหลวในการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ไม่เดินพรรคต่อคือไม่หาสมาชิกเพิ่ม
ค่ะ
ไม่ไม่ขยายสาขาใช่ไหมครับจนมันครบเวลาหนึ่งปีเนี่ยพรรคเหล่านี้ก็เหมือนกับต้องถูกสั่งให้สิ้นสภาพไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้มันเลยเป็นที่มาว่ามันเลยมีตัวเลขที่เยอะนะครับถามว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อไหร่ในในในการเมืองไทยก็คือต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นชัดเจนเนี่ยก็คือตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ย เรามีเรื่องของการที่พรรคการเมืองเนี่ยจะต้องไปจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองกับกกต
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็จะมีการวางระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆให้พรรคการเมืองต่างๆต้องดำเนินการตามนะครับโดยสาเหตุที่ทำไมต้องมีกฎเกณฑ์บางครั้งก็พรรคอาจจะบอกว่าหยุมหยิมนะครับก็
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกนะครับหลังรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ก็คือว่าพรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนเงินจากทางรัฐบาลผ่านกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง
ค่ะ
มันก็เลยจะต้องมีการตรวจเข้มข้นว่าพรรคการเมืองต้องดำเนินการอย่างไร
ค่ะ
นะครับอันนี้มันเลยเป็นที่มาว่ามันเลยต้องวางหลักเรื่องการสิ้นสภาพเอาไว้การยุบพรรคเอาไว้ นะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ แล้วทีนี้เกี่ยวกับในเรื่องของทางพรรคก้าวไกลค่ะ อาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะที่ว่า มีการส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้ยุบพรรคถึงแม้ว่าทางด้านของทางพรรคก้าวไกลเนี่ยจะมีการเตรียมแผนไว้หมดแล้ว บางคนเขาบอกว่ายิ่งยุบยิ่งโตตรงนี้
อ่าครับครับก็อ่าเรื่องกรณีอย่างพรรคก้าวไกลอ่ะก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่ามันเป็นผลสืบเนื่องนะครับจากการที่มีผู้ไปร้อง
ค่ะ
เรื่องของการใช้สิทธิเสรีภาพนะครับตาม จนเป็นเหตุให้ว่ามีเอ่อไปไปเป็นเหมือนไปไปล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถยื่นนะครับผ่านทางผู้ตรวจการแผ่นดินและไปที่เอ่อ เอ่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญได้นะครับแล้วก็เอ่อพอพอเรื่องมันไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญท่านก็มีคำวินิจฉัยออกมาอย่างเคสก้าวไกลก็คือว่าโอเคตอนเขาร้องไปเนี่ยมันมีผู้ถูกร้องอยู่สองคน
ค่ะ
นะครับหนึ่งคือคุณพิธาสองคือพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ทั้งสองเนี่ยทั้งผู้ถูกร้องที่หนึ่งที่สองเนี่ยโดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญท่านนะก็บอกว่าการกระทำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องเอามาตราหนึ่งสองมาเป็นนโยบายหาเสียงเนี่ย
ค่ะ
มันเข้าข่ายว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง นะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยพอมันมันเข้าข่ายการกระทำอันเนี้ยมันมีคำว่าการล้มล้างการปกครองขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นเหตุอันหนึ่ง ในกฎหมายพรรคการเมืองที่จะนำไปสู่การยุบพรรคการเมืองได้
ค่ะ
นะครับทางศาลรัฐธรรมนูญอ๋อทางกกตนะครับเมื่อเห็นศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแบบนี้ ต่อตัวพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ถูกร้องที่สองเนี่ยก็ ก็คิดว่าเอ้ยมันไม่มีทางอื่นที่จะต้องดำเนินการเพราะในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญท่านชี้มาสักขนาดนี้แล้วนะครับตัวเองมีอำนาจหน้าที่ในการนำเสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะครับถ้าพบเหตุว่ามีมีพรรคการเมืองที่มีพฤติกรรมที่ที่อาจจะเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ก็ต้องยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อสั่งให้มีการยุบหรือไม่ยุบพรรคนะครับเพราะฉะนั้นมันมันเป็นเรื่องที่กกต.ดูอ่านฟังคำวินิจฉัยแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะมันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของตัวเองที่ต้องดำเนินการ
ค่ะ
นะครับตอนนี้เพียงแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านเนี่ยก็อาจก็เห็นละศาลกกต.ยื่นมาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับไว้เพราะว่าเห็นว่าเอกสารยังไม่ครบ นะครับก็ ก็ต้อง ส่งเรื่องกลับคืนไป ให้ทางกกต.ไปดำเนินการต่างๆให้มันครบถ้วนก่อนแล้วค่อยมายื่นใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์มองว่าอนาคตของทางก้าวไกลนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างคะ คือถ้าเกิดสมมติมีการยุบพรรคจริงๆ
ก็อันนี้ถ้ายุบจริงๆอ่ะนะครับแน่นอนเลยอ่ะเอ่อ
ค่ะ
มันมีสองมันมีสองส่วนสำคัญสำคัญแหละนะครับที่ที่ชัดเจนอ่ะที่จะส่งต่อตัวก้าวไกลก็คือณปัจจุบันเนี่ยวันนี้ก้าวไกลมีสสนะครับประมาณ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะร้อยสักหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดคน นะครับ เอ่อ บรรดาสสเหล่านี้นะครับถ้าไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
นะไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะย้ายพรรคให้ได้ภายในหกสิบวันกรอบตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ชัดเจนว่าเอ่อพูดง่ายๆหนึ่งชื่อก้าวไกลจะไม่อยู่ในสารระบบของสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
สองคือการย้ายพรรคของบรรดาสสเนี่ยที่ที่ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคเนี่ย มันก็จะเป็นตัวชี้ว่าขนาดของพรรคการเมือง นะครับที่เกิดขึ้นมาใหม่แน่นอนคือเราเห็นปรากฏการณ์ตอนอนาคตใหม่ละ
ค่ะ
นะครับพอเขาถูกยุบปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่ตั้งรอไว้
ค่ะ
แล้วก็ย้ายถ่ายโอนสสบรรดาสสต่างๆที่เคยเป็นอนาคตใหม่เดิมเนี่ยก็ย้ายไปสมัครพรรคใหม่ที่ว่านี้
ค่ะ
กันส่วนใหญ่ รอบนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับไม่ว่าพรรคนั้นจะตั้งไว้ว่าชื่ออะไรเนี่ยถ้า เอ่อบรรดาสสต่างๆเนี่ยที่ยังมีสามารถรักษาศักยภาพตัวเองได้เนี่ยก็ สามารถย้ายไปรวมกันได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเราก็พอจะคาดการณ์ได้แหละว่าจำนวนย่อมน้อยลงแน่นอน นะครับ
ค่ะ
โดยสาเหตุที่หนึ่งก็คือว่าสสที่เป็นผู้บริหารกรรมการบริหารพรรค อันนี้ถูกตัดสิทธิทางการเมืองก็จะพ้นจากสมาชิกภาพการเป็นสส
ค่ะ
จำนวนก็จะลดลง นะครับ ทั้งหมดที่เหลือเนี่ยก็ไม่แน่ว่าเขาจะย้ายไปพรรคใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับก็อาจจะมีกรณีเช่นเอ๊ะไปกับพรรคที่โอเคไม่ว่าจะชื่อใหม่แต่ว่าแนวทางเหมือนเดิมอาจจะรู้สึกว่า เออไม่ไม่ไม่ใช่แนวทางของชีวิตอีกต่อไปแล้วนะครับก็อาจจะไปสังกัดพรรคอื่นๆก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะอยาก รัฐบาลก็อาจจะไปอยู่พรรคฝ่ายรัฐบาลนะครับหรืออาจจะแบบไปอยู่กับพรรคขนาดเล็กนะครับเพื่อ
ค่ะ
เปิดพื้นที่ของทางการเมืองของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับอันนี้ผลของของก้าวไกลก็คือก้าวไกลในชื่อใหม่เนี่ยก็จะมีจำนวนสสในสภาลดลง
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้เรื่องของความเข้มแข็งในการเป็นฝ่ายค้านในแง่จำนวนน่ะก็ก็ก็ต้องลดลงไปด้วยแหละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองก็คือว่าเอ่อพอมีบุคลากรของพรรคเนี่ยย้ายออกไปบ้างหรือว่าคนที่เป็นกรรมการบริหารพรรคเนี่ยถูกตัดสิทธิทางการเมืองไปเนี่ย เราก็จะเห็นว่าพรรคการเมืองอย่างก้าวไกลก็อาจจะแม้ว่าไปตั้งพรรคใหม่ได้นะครับแต่ว่าบุคลากรทางการเมืองที่จะนะครับสามารถลงสนามสู้ศึกในการเลือกตั้งได้ก็อาจจะ ลดลง
ค่ะ
แล้วก็จะต้องรีบสร้างนะครับผู้นำรุ่นใหม่ๆขึ้นมาทดแทนนะกรรมการ รุ่นเดิมที่เป็นกรรมการบริหารพรรคได้ถูกตัดสิทธิ์ นะครับอันนี้ก็ก็ต้องมองไประยะยาวครับว่าพอตั้งพรรคขึ้นมาใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่
ค่ะ
บุคลากรระดับนำไม่สามารถลงรับเลือกตั้งได้โดยโดยตรงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การสร้างผู้นำรุ่นใหม่ขึ้นมาจะสามารถทดแทนรุ่นเดิมได้ไหมสามารถรักษาความนิยมของพรรคไว้ได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้นี่พรรคใหม่ที่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย เกี่ยวกับในเรื่องของอุดมการณ์เนี่ย ก็จะต้องลดเกี่ยวกับในเรื่องของ พวกเรื่องของพวกม มหนึ่งหนึ่งสองลงด้วยหรือไม่คะ แล้วก็หันไปเอาดีทั้งเรื่องของพวกการจัดการของพวกทหารตำรวจอะไรแบบนี้
ครับ
เพราะเราดูโทนแล้วว่าทางก้าวไกลแล้วก็ทางอนาคตใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีจุดแข็งในเรื่องนี้
ครับ ก็จริงๆเรื่องนี้ไม่ต้องรอพรรคใหม่ครับคือวันนี้ก็ชัดเจนละหลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ยนะครับวันนี้ในฐานะพรรคก้าวไกล
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็ดำเนินการตามเหมือน คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าศาลท่านได้สั่งให้หยุดการกระทำนะครับวันนี้เรื่องของการเอานโยบายเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองขึ้นไว้บนเว็บไซต์ก็ถูกเอาลงหมดละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าการรณรงค์ ในฐานะพรรคการเมืองก็ก็ก็ถือว่า นิ่งไป
ค่ะ
นะครับตั้งแต่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับก็มีเพียงแต่ว่าถ้าถ้าจะยังสามยังอยากจะเดินหน้าต่อไปในเรื่องนี้ก็มีแค่พื้นที่ที่
ค่ะ
รัฐสภาเท่านั้นที่สามารถทำได้นะครับซึ่งก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันเพราะว่าวันนี้มันก็มีคดีเก่าคดีอันนึงที่มันสืบเนื่องจากมาตรา
ค่ะ
สี่สิบสี่
ค่ะ
นะครับของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือ บรรดา อดีตสส ของพรรคในรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยที่เขาไปเข้าชื่อการเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
นะครับก็ถูกก็ถูกมีผู้ไปร้องเรียนต่อปปชว่ามันอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการกระทำความผิดวินัยร้ายแรงของสสหรือเปล่า
ค่ะ
ครับอันนั้นก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงอยู่แปลว่า ตราบใดที่ตรงตรงตรงขั้นตอนของปปชตรงส่วนนู้นเนี่ยนะครับมันยังไม่ไปถึงที่สุดนะครับบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ ย้ายไปอยู่พรรคใหม่แล้วเนี่ยอยากจะขับเคลื่อนเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแม้ว่านะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญท่านจะเปิดช่องไว้ว่าไม่ได้ห้ามแก้นะมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแต่ต้องทำด้วยกระบวนการนิติบัญญัติที่ชอบเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยมันก็จะมีความเสี่ยงอยู่นะครับถ้าเกิดรุ่นก่อนเขาโดนแปลว่ารุ่นใหม่จะขยับอย่างไร
ค่ะ
ที่จะเข้าเข้าข่ายของคำว่าแก้ไขได้บนกระบวนการนิติบัญญัติที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะอันนี้ออยขออนุญาตสอบถามเป็นการส่วนตัวนะคะว่าประเทศไทยของเรานั้นสามารถที่จะแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้จริงหรือไม่คะอาจารย์ ถ้ามีการขับเคลื่อนขึ้นมา
จริงๆในในในทางในทางเทคนิคนะครับในทางข้อกฎหมายแล้วก็ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญน่ะผมก็เชื่อว่าแก้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับเอ่อเนื่องจากมาตรานี้เกี่ยวข้องกับสถาบันที่สำคัญของสังคมไทยนะครับแปลว่ากระบวนการมันจะเดินหน้าหรือไม่เดินหน้าเนี่ยมันยังขึ้นอยู่กับนะครับเอ่อความความชอบธรรมของการยื่นแก้ไขรวมไปถึงการที่จะต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบนะครับถึงกระแสสังคมความรู้สึกของผู้คนด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันจะไปยึดแต่ข้อกฎหมายอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะครับมันมันมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับและต้องพิจารณาอย่างรอบคอบรอบด้านนะครับโดยเฉพาะการรับฟังกระแสเสียงและความรู้สึกของประชาชนชาวไทยครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่าในช่วงนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ได้ถือถือได้ว่าเป็นเรื่องยากเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าประเทศไทยของเรานั้นยังมีความเป็นอนุรักษ์นิยมอยู่ แล้วก็ความ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ความคิดของเรามันก็มีทั้งสองฝักฝักสองฝ่าย
ใช่ใช่ครับถึงแม้ว่าต่อให้นะครับมีคนถึงสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลุกขึ้นมาว่าเอ๊ะเราน่าจะมาแก้ไขกันเนี่ยผมก็เชื่อว่าเราก็ยังต้องคงต้องฟังเสียงคนอีก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เนี่ยยิ่งเราประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าคนที่อยากให้แก้ไขกับคนที่ไม่อยากให้แก้เนี่ยก็น่าจะมีพอๆกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นที่คนยังเห็นต่างกันแบบนี้มันเป็นเรื่องยากครับที่จะเกิดขึ้นและก็บรรลุผลได้
มันจะยากพอๆกับตอนย้อนกลับไปในในสมัยอดีตที่ประเทศไทยเรานั้นมีการก่อตั้งรัฐธรรมนูญไทยเลยไหมคะอาจารย์
ก็เป็นไปได้ครับคือหมายความว่าเอ่อเนื่องจากว่ามาตรานี้มีมีความสำคัญและก็กระทบกับสถาบันหลักของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสังเกตว่าแม้ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้วนะครับมีรัฐธรรมนูญมา
ค่ะ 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 ค่ะ
ยี่สิบ ฉบับแล้วเนี่ยนะครับมาตรานี้ก็ไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างจริงจังมากนักแต่อย่างใดนะครับมีแต่จะเปลี่ยนแปลงให้มันกระชับมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับหรือบังคับใช้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เอ่อเป็นการไปไปไปอะไรล่ะลักษณะที่ทำให้มันอ่อนพลังลง
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คิดว่าในประเทศไทยของเรานั้นต่อให้ยุบพรรค ก้าวไกลไปแล้ว แล้วมีพรรคเกิดขึ้นใหม่ แล้วจะมีการยุบพรรคอีกหรือไม่ แล้วเราจะแก้ไขวิธีการที่จะยุบพรรคตรงนี้ได้อย่างไร
อ๋อคือคือเรื่องการยุบพรรคนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าโอเคสำหรับประเทศไทยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันดูมันดูเป็นเรื่องที่เอ๊ะเกิดขึ้นบ่อย
ค่ะ
จนจนดูดูแปลกนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะอย่างที่บอกครับเราอาจจะต้องแยกแยะนะครับในส่วนของการยุบพรรคที่เป็นความผิดร้ายแรงจริงๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับในกฎหมายพรรคการเมืองทั่วโลกนะครับที่เขามีการเขียนกฎหมายพรรคการเมืองขึ้นมาโดยเฉพาะ
ค่ะ
มีการกำกับควบคุมการดำเนินการของพรรคการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยและยิ่งโดยเฉพาะที่เป็นประเทศที่เขามีการให้เงินสนับสนุนพรรคการเมือง
ค่ะ
ผ่านงบประมาณแผ่นดินอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อเขายิ่งจะมีมาตรการนี้
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่ามาตรการนี้ที่ว่านี้มันจะต้องเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆครับอย่างเช่นการล้มล้างการปกครองนี่แหละนะครับการเป็นกบฏอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพรรคหรือเป็นเป็นพรรคการเมืองที่นำเสนออุดมการณ์ที่มันมันขัดแย้งกับอุดมการณ์หลักของชาติอย่างอย่างใหญ่หลวงอะไรเงี้ยนะครับเขาเขาก็จะมีมาตรการนี้สำหรับการยุบพรรค
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาไว้ในกฎหมายเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่านั้นเองเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นต้องเป็นความผิดที่ร้ายแรงและพิสูจน์ได้เท่านั้น ทีนี้แต่ว่าไอ้มาตรการเช่นการทำให้พรรค สิ้นสภาพไปเสมือนถูกยุบนี่แหละนะครับซึ่งมันเป็นบางครั้งเป็นความผิดทางธุรการความผิดเชิงกระบวนการว่าเป็นความที่พรรคการเมืองเขาไม่ตั้งอกตั้งใจที่จะทำงานพรรคการเมืองเขาต่ออะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องคุยกันให้ชัดว่าอันเนี้ยมันมันยังจำเป็นอยู่หรือไม่
ค่ะ
นะครับคือคือเรื่องตรงเนี้ยมันมันทำได้สองแบบ
ค่ะ
คือคือโอเคเรามีข้ออ้างว่าพรรคต้องสิ้นสภาพไปเพราะว่าเรามีการสนับสนุนพรรคการเมืองในเรื่องเงินทองในเรื่อง สาธารณูปโภคอะไรต่างๆในการที่เขาสามารถเอาไปขับเคลื่อนพรรคการเมืองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า เราอาจจะแบ่งพรรคการเมืองออกเป็นสักสองส่วนก็ได้นะครับใครที่เข้าเกณฑ์ ใครที่เข้าเกณฑ์ก็ก็สามารถได้รับการสนับสนุนสนับสนุนแบบนี้นะครับใครที่ไม่เข้าเกณฑ์ก็ปล่อยให้เขามีสถานภาพทางกฎหมายไป แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รับเงินสนับสนุนเลยไม่ได้บาทเดียวในแต่ละปีจนกว่าเขาจะทำได้เข้าเกณฑ์อะไรแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งหลักเกณฑ์เรื่องว่าต้องส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งอะไรเงี้ยก็ อาจจะไม่ต้องทำให้มันเคร่งครัดมากจนเกินไป
ค่ะ
นะครับทำให้มันทำให้มันสอดคล้องกับสภาพเป็นความเป็นจริงอ่ะคือถ้าพรรคเขายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งไปบังคับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับตลอดเขาพร้อมก็ พอเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาเขาลงสมัครก็ก็ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน นะครับหรืออย่างเรื่องจำนวนสมาชิกจำนวนสาขาอะไรแบบนี้นะครับคือมันก็ไม่อาจจะต้องไปถึงกับทำให้เขาสิ้นสภาพ เช่นโดยกรอบเวลาหนึ่งปีสองปีอะไรแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับมันอาจจะเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้เขาได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากรัฐบาลเนี่ย มากหรือน้อย
ค่ะ
เขามีสมาชิกน้อยเขาก็ได้เงินสนับสนุนน้อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ไม่ต้องไปบังคับว่าต้องมี
ค่ะ
ห้าพัน คนอะไรเงี้ยเขาอาจจะพร้อมที่จะมีแค่ หนึ่งพัน คนไปก่อนในช่วง สามสี่ ปีแรกอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
อะไรแบบนี้ครับมันสามารถจัดระเบียบและทำให้เรื่องของการทำให้พรรคการเมืองสิ้นสภาพไปเนี่ยมันมันไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องที่โอ้พอนับเป็นจำนวนออกมาแล้วเป็นหลักร้อยขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ท้ายสุดแล้วค่ะอาจารย์ อาจารย์คิดว่าในการยุบพรรคการเมืองนั้นส่งผลดีต่อประเทศไทยได้จริงหรือไม่คะ
ผมคิดว่ามัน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 สองส่วนนะคือถ้าเกิดพรรคเขาเป็นพรรคที่เอ่อมีอุดมการณ์ที่มันขัดแย้งกับอุดมการณ์หลักของชาติอย่างชัดเจนมีวัตถุประสงค์ที่ร้ายแรงในการที่จะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เรื่องระเบียบระบอบการปกครองของประเทศอะไรเงี้ยนะครับอันเนี้ย
ค่ะ
การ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 ยุบก็อาจจะเป็นผลดี
ค่ะ
เพราะมันทำให้ระบอบที่มีดำรงอยู่ณวันนี้มันเข้มแข็ง นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มี ความผิดร้ายแรงระดับนั้นนะครับเป็นความผิดในเชิงธุรการเป็นความผิดในเชิงข้อกำหนดเงื่อนไขที่กฎหมายไปวางให้เขาดำเนินการแล้วเขาไม่สามารถทำได้ ไอ้แบบเนี้ยนะครับคือถ้าทำให้พรรคการเมืองเกิดได้ไม่ยากเกินไปนะครับและสามารถดำรงอยู่ได้
ค่ะ
แล้วก็อาจจะถูก สิ้นสภาพยากหน่อยอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะดีกว่าก็ได้เป็นทางเลือกที่ดีกว่าเพราะปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าเอ้ยพรรคการเมืองตั้งก็ตั้งยากอยู่ก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะถูก ทำให้สิ้นสภาพง่าย
ค่ะ
นะครับเราก็เลยไม่เห็นพรรคการเมืองที่อยู่ต่อเนื่องยาวนานเป็นสถาบันทางการเมืองแบบที่เราคาดหวังจริงๆในในจำนวนที่ มากพอนะครับ
ค่ะ
เรามีแต่พรรคการเมืองเป็นเชิงปริมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ พรรคในทะเบียนของกกตแต่มีพรรคที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเพียงสิบกว่าพรรคอะไรแบบนี้นะครับมันก็สะท้อนเหมือนกันว่ามันทำให้เกิดพรรคแค่ในเชิงปริมาณแต่ว่าไม่มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราอาจจะต้องกลับไปที่โมเดลที่ยุบอาจจะยากหน่อย
ค่ะ
นะครับ เอาแค่เรื่องสำคัญสำคัญเรื่องร้ายแรงแล้วก็พยายามหล่อเลี้ยงให้พรรคที่เขามีอุดมการณ์จริงๆอ่ะสามารถยืนหยัดอยู่ได้ส่วนพรรคที่ไม่มีอุดมการณ์ตั้งขึ้นมาเพื่อหวังจะมาเอาเงินสนับสนุนจาก กกตหรือกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองเนี่ยก็ค่อยๆหาวิธีสกัดออกไป นะครับไม่ให้เขาสามารถ ตั้งเงื่อนไขเพื่อมารับเงินไปได้แบบนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นทางที่ทำให้ การเมืองไทยเข้มแข็งมากกว่าเดิมเพราะว่าอย่างน้อยๆในเรื่องของการมีพรรคการเมืองที่เข้มแข็งอ่ะมันก็เป็นรากฐานอันหนึ่งที่สำคัญของการเมืองระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ อันนี้นี่เราก็ต้องไปแก้ในส่วนของในเรื่องของกฎระเบียบใหม่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับต้องอันเนี้ยมันต้องไปสังคายนาตัวอย่างน้อยๆอันหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองครับ
ค่ะ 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 ก็สายอาจารย์หลุดไปนะคะ
ครับยังอยู่ครับ
อ๋อ ยังอยู่นะคะ ขอโทษที
<laughs>
ก็คือจะต้องไปแก้ไขเกี่ยวกับในเรื่องของกฎระเบียบเบียบใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับแก้กฎหมายตัวพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้วันนี้ทาง กรรมาธิการพัฒนาการเมืองของสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมา
ค่ะ
พิจารณาตัวพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็มีการตั้งประเด็นที่มันเป็นปัญหาแล้วก็มีการตอนนี้กำลังเปิด เดินทางเดินสายไปรับฟังความเห็นกับพรรคการเมืองต่างๆอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะเราก็หวังว่าเราก็จะได้เห็นในส่วนของกฎระเบียบตรงนี้ซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าก็จะทำให้พรรคการเมืองของไทยนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะออยแล้วก็รายการคุยข่าวบรรณวิทย์เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์สติธรเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่มาให้ความคิดเห็นการเกี่ยวกับในเรื่องของประเด็นการยุบพรรคการเมืองนะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก็อย่างที่ท่านอาจารย์นะคะได้ให้คำความเห็นไปนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของประเด็นพรรคการเมืองซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าช่วงนี้นั้นเราจะได้ยินเกี่ยวกับในเรื่องของการยุบพรรคกันมากจนหลายๆคนนั้นตั้งข้อสังเกตว่าในการมีพรรคการเมืองของประเทศไทยเรานั้นในอนาคตจะต้องทำตามกฎระเบียบอย่างไรซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ท่านอาจารย์นั้นบอกไปบอกว่าตอนนี้ก็มีการรับฟังความคิดเห็นเพราะว่าอย่างเงื่อนไขที่ได้มีการบัญญัติไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้น มันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคพอสมควรเลยนะแล้วก็เหมือนกับว่ามีการยุบพรรคต่างๆก็จะมีเหตุผลที่แตกต่างกันไป